อืม ถ้าจะเป็นคำถามเพื่อทดสอบเรื่องความรักเรื่องอะไรอะไม่ต้องถามเลย ไม่ต้องถามเลยเพราะว่า บางอย่างสถานการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าบางทีมันก็ทำตามสัญชาตญาณ คนเรามันไม่บางเหตุการณ์บางสถานการณ์คนมันไม่ได้ทำโดยความ โดยเหตุผลนะโดยความชั่งใจ บางเหตุการณ์เกิดขึ้นเฉพาะหน้าคนมันทำอาจจะทำตามสัญชาตญาณและการทำตามสัญชาตญาณในบางเคสที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่มันไม่ได้มีเวลาให้คนมามัวคิดว่ากูต้องช่วยใครคนใดคนหนึ่งวะ ช่วยใครถูกผิดมากกว่ากันวะมันไม่มีเวลาค่ะและอีคนที่ยืนดูมึงก็ไม่ควรตัดสินไม่ว่าเขาจะช่วยใครขึ้นมาคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่ามันจะช่วยผัวมันหรือไม่ว่ามันจะช่วยลูกมันมึงไม่ควรไปตัดสินเขาเพราะว่ามึงไม่ได้เป็นคนที่กระโดดลงไปและมึงก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แบบนั้น อ่ะถ้าพูดแบบซีเรียสอันนี้พูดแบบซีเรียสนะ กูถามเลยถ้ามึงไปอยู่ในเหตุการณ์ที่มึงไม่ได้คิดมาก่อนว่าผัวกับลูกมึงจะจมน้ำมึงจะมีเวลามานั่งคิดไหมเออขอคิดดูก่อนนะเธอพยายามลอยคอไว้หนูตะกี้หนูว่ายน้ำก่อนลูก อย่าเพิ่งจมนะลูกอย่าเพิ่งเดี๋ยวขออนุญาตคิดก่อนคิดโดยหลักก่อนเอ๊ะช่วยใครดีวะช่วยช่วยผัวขึ้นมา จะช่วยลูกเอ๊ะรักผัวมากกว่าเอ๊ะหรือ มึงมีเวลาเหรอ คำถามถ้ามึงอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นมึงมีเวลาไหม มึงมีเวลามานั่งอย่างนี้ไหม อ่ะเดี๋ยวเอาว่ายน้ำว่ายว่ายก่อนว่ายไว้ก่อนว่ายไว้ก่อน ว่ายไว้ก่อนอย่าเพิ่งจมว่ายไว้ก่อนเดี๋ยวนึกก่อนว่ายว่ายว่ายไว้ก่อน เดี๋ยวนึกก่อน มันไม่มีเวลา บางทีใครอยู่ใกล้สุดต้องช่วยคนนั้นบางทีมันอยากช่วยคู่ โอ้ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะร้องไห้เพราะว่าเคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ ดิฉันเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ช่วยหลานจมน้ำนะทุกคน ดิฉันเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ช่วยหลานจมน้ำและดิฉันช่วยได้คนเดียว อันนี้พูดซีเรียสเลยนะหลานดิฉันตายต่อหน้าต่อตาดิฉันเลยนะ ตอนนั้นน่ะสัญชาตญาณคือช่วยใครได้ก่อนมันต้องช่วย ช่วยใครได้ก่อนมันต้องช่วยใครอยู่ใกล้มันต้องช่วยมันต้องดึงมันต้องอะไร มันอาจจะมันอาจจะคิดแค่นั้นมันอาจจะคิดแค่นั้น มันอาจจะคิดแค่นั้น มันทำตามสัญชาตญาณ เป็นคำถามที่ถามมาเพื่อให้คนตอบดูเหี้ยค่ะ จบ ถามเพื่อ เลือกใครมึงก็โดนด่า เลือกใครมึงก็โดนด่า ถามเพื่อ มึงตอบอะไรมึงก็ดูเป็นคนเหี้ยค่ะ แต่เป็นดิฉันบอกไม่เลือกทั้งไม่ช่วยใครสักคนนะ ช่วยไม่ได้ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ว่ายน้ำไม่เป็นก็ช่วยไม่ได้ก็จบมึงช่วยช่วยไม่ได้ค่ะเพราะดิฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็น สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมค่ะ ได้ไปช่วยอะไรว่ายน้ำไม่เป็นค่ะไม่ช่วยช่วยใครไม่ได้ค่ะ ดิฉันดิฉันก็จะตอบว่า ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะคะระหว่างสามีกับลูกดิฉันก็รักทั้งคู่พอๆกันเลยค่ะคนนึงเป็นผัวดิฉันคนนึงเป็นลูกดิฉันดิฉันรักหมดแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆดิฉันคงช่วยใครไม่ได้เลยเพราะดิฉันว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ดิฉันก็คงต้องทำใจละค่ะเตรียมจัดงานศพค่ะศพ